สวัสดีครับผมก็ผมช่องตุ้ยพอเราะ Channel ครับผมวันนี้ก็มาทำงาน วันอาทิตย์ครับผมทำโอครับผมวันนี้ก็ได้ถึงเวลาจะเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้ก็สองทุ่ม สองทุ่มแปดนาทีครับนานา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับผมช่องตุ้ยพอเราะ Channel ครับวันนี้ก็มาอัปเดต หลังเลิกงานครับผม ครับขอขออย่างอื่นก็ขอขอบคุณครับผมไปนานาวันนี้ผมจะเดินทางกลับแล้วครับผมว่ามัน สองทุ่ม นะครับผม กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับ ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อนครับมานะอยู่ที่จอด ที่จอดรถ วันนี้ครับค่อนข้างอาจจะร้อนมากเลยครับผมเพลียครับเพลียแดดครับมันร้อนจัดเลย ครับ มืดตึ๊บเลยครับลงรถ ไปโอเคครับผม เดี๋ยวผมขอ กลับก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผม โอเคสวัสดีครับ